<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณจ้ะแม่เพน ขอบคุณหลายๆเด้อ น้องตองสวัสดีค่ะพี่เพนสี น้องตองยังอยู่นะ น้องตองสวัสดีพี่เพนเด้อ แม่ปิ๋มยังไม่ลง เหลืออีก <coughs> ลืมเบิ่งกะขวางว่ามันหมุน น้องตองหวัดดียามเช้าค่ะ ลืมเบิ่งว่าของเจ้าของหมุน เน็ตก็เป็นได้แน่บ่ได้แน่ สิไลฟ์สดก็บ่ได้จ้า มื้อวานมันแดด <coughs> จ้างรถแมคโครมาขุดทางน้ำ โอ้ ชัดอยู่จ้า ว่าซั่นว่า เมื่อกี้นะ เงยขึ้นไปเบิ่งเห็นโทรศัพท์หมุนๆ แม่ปิ๋มก็เลยว่า เอาลืมเบิ่งโทรศัพท์เจ้าของ เมื่อวานอยากไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่จ้า ตอนแมคโครเพิ่นมาขุด แต่มันทำไม่ได้ มันแดด มันแดดแน่ มันก็เครื่องก็ฮ้อนจ้า โอเค เดินทางปลอดภัยจ้า เดินทางปลอดภัยนะคะพี่เพน เดี๋ยวมีโอกาสสิไปเก็บเห็ดนำจ้า มีโอกาส พี่เพนไปแล้วบ่ จะกลับง่ายไหมนี่ เดี๋ยวถ้าคุยเด้อจ้า โอเคค่ะ ขอให้ปังๆ ยอดปังๆ เด้อ ได้เหรียญเยอะๆ แม่ปิ๋มสิพ้อง่ายบ่บุ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย เดี๋ยวเราไปดู ไปหาคอนเทนต์ตอนจะจบก่อน ไปลำไยดีกว่า น้องตองกินลำไยไหม น้องตองหรือลุงหว่างเป็นคนเล่น นี่ เราจะมากินลำไยกันตอนจบ <laughs> มากินลำไย <coughs> ลำไยหวานๆ มันอยู่ใกล้คน เนื้อใหญ่ๆ กับปิดกินหมดแล้ว กระนวลพ่อกินอยู่เลย พี่เพ็ญศรีเดินทางปลอดภัยครับ ปลอดภัยนะคะ เก็บลำไยกินสดๆ คาต้นนี่แหละ กินสดๆ เลย หวาน หวาน มีแนวอวดแนวเดียวนี่แหละจ้า อยู่บ้านอวด ก็อวดลำไยไป อวดผักลูกสาว วันนี้เอาลำไยมาอวด <laughs> ลำไยมาอวด เก็บเอาจ้า เก็บเอา เก็บเอาลำไยเด้อ เอามือเอา เก็บได้เก็บเอาเลย เก็บได้เก็บเอานะ